รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ 5 เสนอรายการ
ข่าวดี๊ดี
กับพี่คำรณ
ตอนจอบสี่เล่มมีความหมายรัดลึงกันมายาวนานถึง 39 ปีแล้วนะ <laughs> จะบอกให้ม.ศิลปากรวิทยาเขตเพชรบุรี
ที่นี่
มหาวิทยาลัยศิลปากรวิทยาเขตเพชรบุรี
มาเที่ยวเพชรสิพี่ สาวแก้มแดงแดงขนมหม้อแกงอร่อยดี
สี่จอบคือ
สี่ภาคของมหาวิทยาลัยสอนการเกษตร
งานประเพณี4จอบแห่งชาติครั้งที่ 39 ที่มหาวิทยาลัยศิลปากรวิทยาเขตเพชรบุรีเป็นเจ้าภาพถือเป็นการจัดงานมาอย่างยาวนานของมหาวิทยาลัยที่สอนด้านการเกษตรของประเทศโดยสลับกันไปตามภาคต่างๆ
ก็ยังได้เรื่องความรู้ต่างๆที่แต่ละสถาบันมีไม่เหมือนกันนะครับนำมาแชร์กันนะครับก็จะนำไปพัฒนาชุมชนและสังคมเกษตรของเมืองไทยได้ครับ
จะมีสันทนาการแข่งขันกันเรื่องทักษะการเกษตรด้านต่างๆ
ปัจจุบันเรามีทั้งหมด 12 สถาบันค่ะแล้วก็คำว่า4จอบจาก4สถาบันก็กลายเป็น4ภูมิภาค
ชอบสัตว์อยู่แล้วค่ะเลยมาเรียนสาขาสัตวศาสตร์
ทั้งนี้เพื่อผดุงวิทยาการด้านเกษตรและเสริมสร้างเทคโนโลยีเกษตรในยุคปัจจุบัน
การเกษตรอยู่ในสายเลือดของเรางานนี้รวมสายเลือดเกษตรคนเกษตรทั้งประเทศอยู่ตรงนี้
ทำไมหนูเลือกเรียน
ชอบด้านนี้ส่วนตัว
เรียนคณะ
สัตวศาสตร์ 39 ปี 4 จอบแห่งชาติ
ที่มีแต่เรื่องสร้างสรรค์
สรุปให้ดีๆดังนี้ว่าเกษตรเขตร้อนของไทยหาเป็นสองรองใครไม่ขอรับ
เราคือเบอร์หนึ่งของเกษตรเขตร้อน
เกษตรพ่อเกษตรแม่ไม่แย่สักนิด เกษตรคือชีวิตคือวิถีที่เราอาศัย ชาติเราอยู่มาก็ด้วยเกษตรไง และจะยืนหยัดต่อไปด้วยเกษตรไทยเกษตรโลกเกษตรเรา
ข่าวดี๊ดีกับพี่คำรณเกษตรขุดดินกินหญ้าคำนี้แม้โบราณแต่เมื่อเติมเทคโนโลยีเข้าไปก็กลายเป็นอาชีพที่มั่นคงได้เด้อ <laughs> สิบอกให้ม.ศิลปากรวิทยาเขตเพชรบุรีไปต่อกันอีกตอนครับ ตอนมีสุขร่วมเสพมีทุกข์ร่วมต้านคำพังเพยของจีนใช้กับฝรั่งได้ดีจริงๆนะ <laughs> จะบอกให้
ชุมชนวัดม่วงและชุมชนบ้านขิงที่
เขตบางแค เนาะ
สมเด็จพระเจ้าตากสิน ยิ่งใหญ่ป้องไทยเรื่อยมา
เราช่วยสังคมเต็มที่
Zonta กรุงเทพ 1
สโมสร Zonta กรุงเทพ1สำนักอนามัยกรุงเทพมหานครโรงพยาบาลวิชัยเวชร่วมกับห้างกรุงเทพพลาซ่านำความช่วยเหลือด้านของอุปโภคบริโภคไปมอบให้กับคนในชุมชนวัดม่วงเขตบางแคฝั่งธนบุรี
ถ้าสุขภาพของประชาชนดีจะช่วยให้ประเทศชาติเราเนี่ยไปต่อได้นะคะเจริญเติบโตได้
จะมีอาชีพอะไรคะ
ไม่มีเก็บของเก่า
นี่คือเสียงของคนกรุงเทพที่ยังยากไร้การนี้มีทั้งช่วยตัดผมทำฟันตรวจเช็คเบาหวานความดันและตรวจสายตา
ป้องกันตัวเองให้แข็งแรงครอบครัวจะแข็งแรงชุมชนจะแข็งแรงด้วยเช่นกันเป็นกำลังให้กับประเทศชาติ
นำอาหารการกินมาออกร้านให้ฟรี
เล็งเห็นค่ะว่าในการช่วยเหลือสังคมเนี่ยมีประโยชน์นะคะแล้วก็สร้างให้คนเนี่ยเท่าเทียมกัน
ความไม่ดีอยู่ที่ไหน Zonta กรุงเทพ1จะเข้าไปช่วยเขาใช่ไหมครับ
สรุปให้ดีๆดังนี้ว่าเมื่อเรามีสุขแต่เห็นคนอื่นยังทุกข์เราจะสุขอยู่ได้อย่างไรครับ
หมีมาแล้วเพื่อลดความรุนแรงของสตรีและเด็กผู้หญิงลงให้หมดไปใช่ไหมครับ
ใช่
ครับต้องช่วยกันนะครับ
ค่ะ
คนดีนั้นมีมากเพราะมันทำไม่ยากเมื่อจะเป็นคนดี แต่สักกี่คนที่จะเอาความดี มาช่วยสังคมนี้ให้อยู่รอดปลอดภัยจึงเชิญคนไทยให้มาทำความดี
ข่าวดีๆกับพี่คำรณรวยจนเป็นของคู่กันแต่ถ้าในสังคมยังมีคนยากจนจมหูเราจะนิ่งดูกันได้อย่างไรจริงไหมแล้วจ๊ะนะ <laughs> จะบอกให้ขอบคุณ Zonta และพันธมิตรชุมชนวัดม่วงบางแคกทม
แต่สักกี่คนที่จะเอาความดี มาช่วยสังคมนี้ให้อยู่รอดปลอดภัยจึงเชิญคนไทย